สวัสดีค่ะทุกคน Vjivy นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ Y ของ Vjivy วันนี้นะคะ เนื่องจากเราเนี่ยไปเจอดราม่าต่างๆ ทั้งใน Twitter เอง ทั้งใน Facebook เอง หรือแม้กระทั่งทั้งใน TikTok เองที่เล่าเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ Multiverse ใช่ไหมเป็นเหมือนกับซีรีส์วายหรือว่านิยายวายที่เกี่ยวกับ Multiverse Alpha Omega อะไรก็ตามแต่ อันเนี้ยจริงๆแล้วอะเราก็ได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แต่ให้ทุกคนนึกถึงว่า มันจะเป็นแฟนตาซีไม่ได้ เพราะว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือเขาเล่ามานะเราก็เอามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง จริงๆโดยบริบทของนิยายเอามาทำเป็นซีรีส์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ มันจะหนัก ไปที่ ผู้กำกับกับคนเขียนบทว่าจะต้องทำบริบทอย่างนั้นให้คนดูยังไงไม่ให้ดูแบบ ขัด ต่อศีลธรรมอันดีเนาะอย่าลืมว่าการที่จะทำซีรีส์ขึ้นมาเรื่องนึงเนี่ย คุณจะแปลงบทจากนิยายอะไรก็ตามแต่มา มันจะมีกองเซ็นเซอร์ที่คอยดูตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนใจเย็นๆลองดูไปก่อนว่าถ้าสมมติว่า มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะจริงๆทางผู้จัดเองก็จะต้องทำ research เรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราอะไม่ได้เข้าข่าย เราไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายทั้งของ อยากให้ทำหรือไม่อยากให้ทำอันนี้เราไม่เข้าข้างฝ่ายไหนเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางคือเราพูดในฐานะที่เราเสพทั้งนิยายเราเสพทั้งซีรีส์เราก็อยากให้นิยาย ที่ดี อ่านแล้วรู้สึกแบบมีความสุขในการอ่านได้มาทำเป็นซีรีส์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความบทหรือว่าบริบทของนิยายบางทีอะหรือบางซีนมันไม่สามารถเอามาทำเป็นซีรีส์ได้ทางผู้จัดทางนักทางผู้เขียนบทหรือ อะไรก็ตามแต่มันจำเป็นที่จะต้องอยู่ในกรอบของ การทำซีรีส์และสามารถเอามา on air ได้การเอามนุษย์ มาสร้างมันก็จำเป็นที่จะต้องให้ชัดเจนว่าอันเนี้ย มันจะต้องมีข้อจำกัดอะไรบ้างสามารถทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างมันก็ยังอยู่ในพื้นฐานที่ให้คนเนี่ยเสพอะมีความสุขในการเสพได้ดังนั้นอยากให้รอนะจ๊ะอย่าเพิ่งดราม่ากันเพราะว่าตอนเนี้ย เข้าใจทุกฝ่ายแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ